สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูน หลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ EP นี้นะครับก็ขออนุญาตนำทุกท่านมาพบกับเหรียญหลวงพ่อหีดนะครับวัด บางหมากนะครับเป็นรุ่นแรกปี 2512 นะครับ นี่ด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อหีดครึ่งองค์นะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันลักษณะนี้นะครับ นี่มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ นี่ รุ่นแรกเท่าที่พบเห็นจะสร้างเป็นเนื้อเดียวนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับ นี่แล้วเราจะมาส่องรายละเอียดกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อหีดเป็นแบบนี้นะครับ นี่ จะเห็นลายผมด้วยนะครับมีลายผม ด้านบนก็จะเขียน ตัวอักษรด้านบนนะครับมีความ คมชัดนะครับ นี่หลวงพ่อหีดนะครับ โกมินนะครับ นี่พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ ดูจีวรนะครับคมชัดลึกนะครับเป็นสันเลยนะครับ ด้านล่างเราจะเขียนว่าวัดบางหมากนะครับ รุ่นนี้ต้องสังเกตรมดำนะครับจะใช้รมดำหนาๆนะครับรุ่นนี้นะครับรมดำจะหนา นี่ ดวงตานะครับคมชัดลึกนะครับ มีเส้นหน้าผากนะครับมีลายผมนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ ถ้าได้เห็นตัวจริงสังเกตดูดีๆนะครับพื้นเหรียญด้านหลังจะมีเส้นสายฝนยาวๆนะครับ มีเส้นสายฝนแต่ว่าจะเล็กๆๆๆมากเลยนะครับ ต้องส่องด้วยตัวจริงแล้วก็เล่นแสงให้ดีนะครับ เห็นเป็นเส้นสายฝนเล็กๆๆๆอยู่ทั่วเหรียญนะครับ นี่นะครับจะเห็นทั่วบริเวณทั่วพื้นเหรียญเลยนะครับ นี่เป็นเส้นสายฝนวิ่งลงมาเป็นแนวดิ่งนะครับเล็กๆๆนี่ดูนะครับยันนะครับ คมชัดเป็นแท่งนะครับ นี่ สวยงามนะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ นี่ นี่บริเวณหูเหรียญนะครับก็ต้องมีเนื้อปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ จุดสังเกตที่ดีอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือเส้นบริเวณใต้ ห่วงที่เจาะนี่นะครับนี่จะมีเส้น พาดเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ของเก๊จะไม่มีนะครับ นี่ แล้วก็มาดูด้านสังเกตด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเก๊นะครับจะมีเป็นจุด จะไม่มีหางตรงการันจะไม่มีหางนะครับจะเป็นจุดจุดเดียวนะครับ จุดสังเกตของเก๊นะครับบล็อกที่เฉียบเฉียบนะครับ ถ้าตัวการันไม่มีหางนี่จะเก๊เลยนะครับ นี่ของแท้จะต้องมีหางแล้วก็มีหัวตัวการันนะครับ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเป็นข้างปั๊มกินครึ่งและตัด และฉีกขาดนะครับ นี่ บางที่ก็ตัดสุดนะครับ นี่แต่ต้องพบเป็นรอยฉีกขาดด้วยนะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ปั๊มกินครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่แต่รุ่นนี้ให้สังเกตรมดำจะหนานะครับ จะไม่ค่อยเห็นรอยปั๊มเท่าไหร่นะครับ นี่ หลวงพ่อหีดทั้งเป็นเกจิ ของจังหวัดชุมพรเหมือนกันนะครับได้รับการนิมนต์ไปปลุกเสก เหรียญกรมหลวงกต.1นะครับ ตอนสมัยท่านที่มีชีวิตอยู่นี่ก็ได้รับความเคารพนับถือจากชาวบ้านเป็นอย่างมากนะครับเหรียญของท่านก็มีประสบการณ์ดีนะครับ แคล้วคลาดนะครับคงกระพันชาตรีนะครับครบทุกด้านนะครับ สร้างน้อยหายากเหมือนกันนะครับ ราคาเล่นหาก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับน่าบูชาน่าสะสมนะครับ นี่สวยงามนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ นี่ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ